Hello สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Jume Awesome นะคะ กับเกมงูเกมหนอน เช่นเคยที่พี่จุ๋มฮิตมากเลยตอนนี้นะคะ เล่นแล้วเพลาเพลินมากนะคะ ตื่นเต้นหวาดเสียวมีหมดเลยแต่งตัวสวยงามแฟนซีนะคะ ใครอยากเล่นก็ดาวน์โหลดมาเล่นเลยนะจ๊ะ ชื่อว่า Snake Rivals อย่าลืมตัว S ด้วยนะจ๊ะ ไปเลยนะจ๊ะ มาดูกูสมบัติเราได้อะไรบ้างเอ่ยตอนนี้ เลื่อนมานะคะ หายตรงที่มันกระดิกกระดิกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ open เลย อ่ากุญแจไขเลยค่ะ ปิ้ง
และจุ๋มกันนะ
ปิ้ง ปิ้ง โอ้ยอาจารย์ให้จุจะเกรงใจมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีใหม่ปีใหม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า ต่อไป ปิ้ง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 สะสมเลยจ้า โอ้โห อาจารย์ใจดีมากเลยนะคะ มอบของขวัญปีใหม่ให้เราด้วย คือ แหม ไม่มีรูปภาพให้ดูเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เจ ขนมไหว้พระจันทร์หรือเปล่าเนี่ย ไส้ฟักถั่วไข่ โอ้ย ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
เออ ไว้ที่เดิม
อร่อยอร่อย
<laughs> ค่ะ
แม่พุทธไม่อยู่กลับบ้านดีกว่า
อ้าว ต่อไปเล่นเลยค่ะ เอาตัว ตัวแม่เหล็กนะคะ ตัวดูดนะคะ ปิ้ง ฟึบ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 ปิ้ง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 โอ้โห เข้ามาเอาในช่องท้องเขาเลยนะพี่จุ๋ม เก่งกาจสามารถมาอัด นี่มีของแถมมาด้วยเอาโอ้ยได้ตัวยิงเนี่ย oh yes no เกือบชนกันนะจ๊ะโอ้ คะแนนเราก็ขึ้นมาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน เนื่องจากว่าเราเอาแม่เหล็กมาแล้วนะจ๊ะ แม่เหล็ก แม่เหล็กดูด โอ้โห อาหาร อาหาร โอ้ จะได้กินไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> มันหวาดเสียวพี่เจหวาด โอ้ย เกือบหน้าแบบนิดนึงอ่ะ เกือบชนกันอ่ะ เฮ้ย จุ๋มหลงทางละ หลง หลงมือละ หลงมือหลงทางละ เออ เมาเลย double เลย double ลูกแก้วเลย แต่ว่าได้พูด <laughs> ได้พูดวิญญาณก็เปล่าประโยชน์นะคะ ถือว่าได้พักมือนะคะ ได้พูด แง้วแง้วแง้ว โอ้ my god อ้า <laughs> เสียวมาก ชนจริงๆด้วย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ แก้ตัว แก้ตัว ดึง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  ไม่เอาแม่เหล็กแล้ว เสียดายของ รู้สึกว่าอะดรีนาลีนนะจ๊ะ อย่า อย่ายิงเรา อย่ายิงเรา อย่ายิงเราพี่น้อง อย่ายิงเราครับ อย่ายิงเราครับ อ่ะอ่ะ
อมกินได้ เก็บนะกินได้
ตายเลยจ้ะ จ้ะ โอ้ย ตายอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งไปรู้สึกว่าคลิปมันสั้นมากเลยนะจ๊ะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ดิ้งดิงดองดิงดิงดิงดองจุ่มลูกแก้วค่ะ ลูกแก้ว โอ้โห ให้เราเป็นเพชฌฆาตตั้งแต่หัววันเลยนะเนี่ย อ้าว โอ้ ว้าว อ้าว โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ รู้สึกว่ามือไม้ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็เลยเออตายชนเขามั่วตัวไปหมดเลย สนุกสนานนะคะ สำหรับ สำหรับ Snake Rivals ของเรานะคะ พี่จุ๋มชอบเล่นมากเลย สีสันวันนี้เป็นซานตาคลอสนะ เช่นเคย อาจจะเป็นอีกยาวนาน เพราะว่าชอบนะคะ สีแดง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย